Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมสกายนะครับผมวันนี้เราก็จะมาส่งแอดออนที่มีชื่อว่าโตเกียว รีเวนเจอร์นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังขับรถของไมกี้อยู่นะครับผม โอเคผมเรามาดูกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างผมในส่งแอดออนตัวนี้นะครับผม โอเค เสื้อตัวมันด้วยวะ <laughs> กดต่อส่วนแอดออนตัวนี้ก็จะมีส่วนของพวกไข่ครับผมแป๊บนึงไข่ไหนวะเอออยู่นี่ครับผม <laughs> โคตรเยอะแล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเจอส่วนของพวกหมัดครับผมพวกท่าทางต่างๆของท่าเตะ แต่นี้ยังไม่มีแอนิเมชันนะผมมันยังต้องรออัปเดตอีกต่อไปนะครับผมแค่มีตังประมาณนั้นนะผม ไมกี้อะไรเนี่ยเออมีหมดแล้วก็ชุดชุดของผมพวกนี้ยังใช้ไม่ได้ผมมันมันแค่เป็นแบบ แบบพลังอย่างเดียวครับผมเออยังไม่มีแบบแอนิเมชันแบบนี้ยังไม่มีนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้แล้วผม เออส่งเสื้อผมอ้าว กดมาอีกเออ ชุดแรกฟึบ วอฮาร่าวอฮาร่า ออกเสียงไม่ออกออกเสียงไม่ถูกเออแล้วก็ส่งของแบ็กดากอนครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอานี้ออกก่อนนี่ส่งของแบ็กดากอนครับผมนี่ นี่ก็เชฟ <laughs> โอ้โหทำอาหารให้ผมในเชฟแล้วก็เป็นส่งของมันจินนะผม คัตโตมันจิน นี่แม่งคล้ายๆกันนะอืมเนี่ยหมัดยังใช้ไม่ได้ครับผมแต่มันต่อยแรงอยู่นะครับต่อยแรงอยู่นะ <laughs> โอเคเรามาดูไข่กันนะผมไข่ว่ามีอะไรตัวเอ้ย มาดูไข่กันครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างครับผมเออ โอเค มาแล้วผมเต็มเลยอืมเต็มช่องเลยว่ะโอเคตัวแรกผมทรงของเอา อินุปิไอตัวนี้ผมไม่ไม่ค่อยคุ้นว่ะ อ๋อไอ้นี่แต่ผมจำชื่อไม่ได้ครับผม ไม่อยากเรียกมั่วนะผมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบูลลี่เอาครับเออ เป็นส่งของเออมันอยู่ในกลุ่มแบ็กดากอนนะผม แล้วก็ชิฟูยุไม่รู้ว่าผมไม่รู้จักเลยไมกีเอ้ไมจิ <laughs> ไม่สู้กันเฉย ไม่ส่งตัวอยู่ตัวมันนะผมแล้วก็ซันซันชู แบบเดินให้ดูหน้าก่อนดิเออ อ๋อไอตัวนี้อยู่ตัวมันเหมือนกันนะผม แล้วก็ฮันมาผม ไอตัวนี้มันโคตรสูงนะผมมันสูงเท่าไหร่วะร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยนี่แหละประมาณนั้นนะผม อย่างสูงดูดิแม่งสูงกว่าเพื่อนเลย เจ้าโง่ ไมกี้ ต่อไปครับผมฟึบ อุ๊ฟไอ้นี่อีกแล้วโอเคต่อไปครับผมคาคุ คาคุ เออแบบให้ดูหน้าก่อน อ๋อไอตัวนี้อืมอือหืออือหือ โอ้โหมีฮิวด้วย มีฮิวด้วยโอ้โห โอเค ตัวต่อไปครับผม นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับผม ผมจำชื่อไม่ได้นะแป๊บนึงแป๊บนึงต้องค้นหาก่อน โอเคตอนนี้จำชื่อแล้วผมมันชื่อเปยันนะผมอยู่ตัวมันเหมือนกันนะครับผม ใช่ตัวที่โดนจับไปปะ น่าจะใช่นะครับผมตัวที่โดนจับไปอ่ะแล้วก็ ส่งของ ของชิออนฟึบประมาณนี้นะผมนี่แล้วตัวต่อไปเป็นส่งฮาตานิลินโด ตัวนี้ครับผมนี่ หน้าไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะหรือจำไม่ได้วะ โอเคไปกลุ่มต่อไปเลยดีกว่าผมเป็นส่งของวากะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นนะผมจำไม่ได้ นี่ชิออนมาดาระ อี มันไม่ใช่คล้ายกันวะชิออนมาดาเละมามาดาระดาชิออนมาดาราเมะ ตัวไปครับผมเป็นทรงของ คาคาสุโทระผมตัวนี้รู้จักครับผมนี่คาสุโทระ แล้วก็ทรงของฮาตานิรัน ซันซันซุ แล้วก็โซตะ ใช่ตัวที่แบบ happy ไหม happy กับ angry ใช่ไหมเออจำได้จำได้ ตัวแรกผมเป็นตัวของปายุจันโอชาผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเทนจิเทนจิกุ เจ้านี่มันขายแม่งหัวเหน่งเหมือนไซตามะเลย ลูกพี่ลูกน้องครับเนี่ยส่งโอซานายครับผม แล้วก็คาวาราจิ skin อย่างที่เลยว่า โคตรเลยทีเดียวแม่งแตกโอเคตัวต่อไปผมเป็นทรงของโอชิซุกิ ยิ้มจังเลยแล้วก็ไมกี้ครับผมบอนเตะไมกี้บอนเตะเป็นส่งล่างของมังงะใช่ไหมเออ แล้วก็มินซุยะผมนี้ แล้วก็ โมชิซุกิ คิซากิครับผมโอ้ตัวนี้มันตายไปแล้วใช่ไหมเออไอแว่นไอแว่นไอสีตาไอสีตาเราแล้วผมแล้วก็นาโฮยะผมโตมันเหมือนกันนะผมตัวนี้แฮปปี้แฮปปี้กับแองลี่ ก็ส่งประยุทธ์อีกแล้วผมบัคแมนนะผมบัคแมน แล้วก็อิซานะ ไมกี้ก็เออมันจิโร่ใช่ไหมเออมันจิโร่ โอเคเซตต่อไปครับผมจะส่งของโกคุแบ็กดากอนผมโกโก โคโค แล้วก็ต้องมาส่งของโมโชครับผม เอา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 แม่งทะเลาะกันตลอดเลยไมกี้คันโต นี่มันร่างเด็กใช่ปะ หรือเป็นร่างมังงะวะจำไม่ได้แล้วก็นี่แล้วผมปายุริ วาฮาระ แม่งชื่ออะไรวะเนี่ยแม่งชื่อออกเสียงโคตรยากเลยแล้วก็ไมกี้ตัวมันแล้วผมนี่ ไมกี้ตอนอยู่ตัวมันนะผม แล้วก็โชจิครับผม แล้วก็ส่งของเคโซบัคแมน ก็บาจิอมโอ้บาจิเอาเราก็แบบเอ๊ะแม่งอย่างสูง ก็รถของไมกี้ครับผมนี่ ประมาณนี้แม่งอย่างเร็วอ่ะ อืมมาดียังเร็ว แล้วแล้วรถข้างเงาไมกี้ไปไหน ไอ้เก่าๆอ่ะ ไม่มีหรือเคสเซตต่อไปเอามาส่งของฮานฮานมาครับผม นี่อ๋อไอ้นี่ ที่บอกไมกี้คุง แล้วก็ส่วนของนี้เป็นธงของโตมันใช่ไหมคนดูนี่ธงของโตมันครับผมนี่แล้วก็ต่อไปเป็นของแบ็คดักก้อนครับผม อีกแล้วผมกลุ่มแบ็คดักก้อนแล้วก็ไทยุครับผมแบ็คดักก้อนเหมือนกันครับผม อืมสูงนะสองร้อยเลยปะเนี่ยสองร้อยเมตรปะเนี่ยแล้วก็โกโก้ครับผมแล้วของอาคาชิครับผม นี่แล้วก็ส่งของดาเก้นครับผมดาเก้นจอแล้วผมพะ แล้วส่งฮาไคครับผมแล้วก็ พาชิ ตัวนี้มันตัวตัวอะไรวะ ชื่อไม่ค่อยคุ้นนะผมเซตต่อไปครับผมเป็นส่งของตัวแรกผมส่ง ใครวะ ใครวะจำไม่ได้โอเคต่อไปเลยแล้วก็ นี่ แล้วก็บาจิอีกแล้วผมนี่ แล้วก็ชินิ ซาโนะชินิชิโร่ ซินิชิโร่ซาโนะใครวะนึกไม่ออกต่อไปผมนี่โอ้ย มันจะสูงเกินไปเปล่าวะหน้า โคตรสูงเลย แล้วก็คาเคนไมกี้ครับผม แล้วก็ต่อไปผมนี่แล้วก็โชโบะผม โอ้โห ดักเก้นแม่งต่อยทีแม่งตายเลย ตัวต่อไปครับผม เฮ้ยมันเทได้ด้วยเหรอดู เพื่อ what the fuck ไดมอนด์ โอเคแล้วก็ทาเคมิชิครับผมนี่ ทรงผมเปลี่ยนบ้างนะเพื่อ แม่งยุคเก่าเกินก็คาคุโชะ อ๋อตัวนี้โอเค เดี๋ยวเรามาลอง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 ใช้เจ้าหมัดดูครับผมเพื่อมันใช้มันก็ใช้ไม่ได้นะผมมันเป็นหมัดอะ มันก็แล้วแต่แต่ละท่าครับผมดูดิ มันแล้วแต่ท่าผมปรับนี่เนี่ยมันยังยังใช้ไม่ได้ครับผมโอ้โอ้โอ้เป็นนี้เป็นท่าเตะท่าเตะของไมกี้อ่ะเออแล้วก็นี่ เตะทีนึงเธอขอเตะทีนึงทีนึงพอ เรียงพอ เรียงพออืมอย่างไรเอาค้างค้าง ผมลองดูแล้วผมว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า แล้วก็ฟึบ เออเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับผม มีไหมไม่มีครับผมเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับผมดูก็ประมาณนี้นะครับผมสับแอดออนตัวนี้ครับผม ยังมีไม่ค่อยเยอะครับผมคือไม่ต้องรออัปเดตอีกครับผม โอเคก็มาได้เลยแป๊บนึงแป๊บนึงไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอเคก็มานี้เลยครับผมดูสำหรับใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมอยากให้รีวิวแอดออนอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผมผมอ่านหมดนะครับผม โอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันครับผม